สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ช่อง YouTube มื้อนี้ต่อเติมคอกเนาะครับ ขยับนี่มาหน่อยหนึ่งนี่ครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ จะบ่ผูกแล้วครับ คอกไม้แบบบ้านๆเนี่ยนะครับ
ช่องอัดยูทูบมันคืออัดกินได้หลายกรอบกรอบนะ
อันนี้น้องดวงดาวนะครับ คอกไม้ไผ่ธรรมดาครับ จันฉายได้ห้างหญ้าไม้แล้วก็ให้กินหญ้า <coughs> ปล่อยแล้วครับบ่ผูกแล้ว อันนี้ก็ล่อตัดไม้มาเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นให้มึงหลายๆมุมนะครับ อันนี้จะเฮ็ดหม่องเก็บขี้งัวนะครับเนาะ <laughs> ให้เบิ่งบรรยากาศ หลังเฮ็ดต่อเติมคอกเสร็จนะครับ อันนี้น้องจันฉายครับ <laughs> ครับผมเฮ็ด YouTube อยู่อย่าเฝ้าเอิ้น <laughs> ได้ได้ได้ อันนี้ดวงดาวนะครับหลานมาเอิ้นนะครับบางหนึ่งนะครับ ระหว่างบามันกับเอ่อลูกกระทบความแตกต่างก็จะเป็นที่ถ้าผมมองผมมองว่าเป็นเรื่องที่โครงสร้างนะครับ แล้วก็ <coughs> เนื้อหนังก็จะแตกต่างกันหน่อยหนึ่งแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยเห็นชัดเลยครับดวงดาวนี่โลนธรรมชาติเด้อครับนะครับ มีส่ำนี้แหละครับ แต่ว่าจันฉายนี่ มีหลายคนว่ามีพี่ๆหลายคนทักมาว่าคือบ่เฮ็ดเขาให้จันฉายนะครับ พอผมว่าบ่เฮ็ดแล้วครับ ดีแล้วนะครับ ก็จะให้แบบลูกกระทบก็เป็นแบบสไตล์ลูกกระทบไปเลยครับ บ้ามันก็จะเป็นบ้ามันไปเลย บรรยากาศนะครับ ท่านได้เก็บฮอดอุปกรณ์อยู่ครับ <laughs> เสียงหลานกับเสียงยายอยู่บ้านนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ ให้เมืองหลายๆมุมนะครับ เดี๋ยวพาไปเมืองทางก้นนะครับ ไปเมืองว่าเต็มจังใดหรือว่าตึงจังใดครับ <coughs> นี่ครับ อันนี้ดวงดาวนะครับ บ่มีตำหนิจักโตเลยครับ นี่ครับโครงสร้างจะแตกต่างกัน นะครับ โครงสร้างแตกต่างกัน คอกไม้ไผ่ธรรมดา จังใดก็ ฝาก อ้ายๆทุกคนผู้ใด ไกลไปไกลมากก็แวะได้เด้อครับคอกพ่อไพลินบ้านไม้ล่าวครับตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด ยินดีต้อนรับครับ